โอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเนี่ย ผมก็ขอพูดเตือนเอาไว้ก่อนเลยว่า ใครคนไหนที่เข้ามาเพราะจะดูสปอยเนี่ย
ผมก็ขอพูดไปตรงนี้ก่อนเลยละกัน
คลิปนี้ no spoil เพราะฉะนั้นกรุณากลับไปสมัคร Netflix แล้วก็ดูซะ ไม่ใช่เอะอะก็สปอยสปอยสปอยถ้ายังไปคันจะดูสปอยอีกแล้วก็ ผมจะตามไปเผาบ้านแน่ๆโอเค เข้าคลิปกันเลยดีกว่า
This is so cool.
สวีดาสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม palmmyz เองและในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับแอนิเมชันใหม่จากจักรวาลของ Jurassic World นั่นเองครับ Jurassic World Camp Cretaceous จะมีบางคำพูดที่ผมพูดแล้วมันไปเผลอสปอยนะครับนะก็ต้องขอไปด้วยนะครับนะผมจะพยายามไม่เผลอไปสปอยเลยละกันโอเคงั้นก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า Jurassic World Camp Cretaceous เนี่ยก็คือแอนิเมชันแนวแอคชั่นผจญภัยแล้วก็มีคำว่าวิทยาศาสตร์เติมขึ้นมานิดหนึ่งที่ร่วมกันสร้างโดย Netflix Universal Pictures Amblin Entertainment และ DreamWorks Animation ย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 ได้มีการประกาศมาว่า Jurassic World นั้นมันจะถูกนำมาทำเป็นซีรีส์แอนิเมชันฉบับย่อยซึ่งก็ทำให้แฟนๆอย่างผมเนี่ยตั้งอกตั้งใจรอคอยและคาดหวังกับผลงานชิ้นนี้มากไม่แพ้กับ Jurassic World ภาค 3 กันเลยทีเดียวจนกระทั่งเมื่อปี 2020 เมื่อไม่นานมานี้นี่แหละ Camp Cretaceous มันก็ได้เปิดให้รับชมเป็นทางการทาง Netflix นั่นเองครับซึ่งก็เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 18 กันยายนนี้เองแล้วก็ได้คะแนนเฉลี่ยจากเว็บ IMDb ไปถึง 7.7 เต็ม 10 คะแนนกันเลยทีเดียว Jurassic World Camp Cretaceous นั้นบอกเล่าเรื่องราวในอีกฟากหนึ่งของเกาะนูบราที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันของ Jurassic World เมื่อปี 2015 นั่นเอง โดยเรื่องราวเนี่ยมันจะเล่าถึงเด็กกลุ่มหนึ่งที่ได้เข้ามาท่องเที่ยวในสวนสนุกแห่งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเด็กกระป๋อมเนี่ยมันก็เข้าไปป่วนกรงของไดโนเสาร์โจรอีรุงตุงนางขี้แตกไปหมด โดยตัวซีรีส์นั้นจะมีทั้งหมด1ซีซั่นและประกอบไปด้วยตอนย่อยๆอีก 8 ตอน ใครที่อยากจะรู้เนื้อหาเนี่ยก็ไปแล้วเองละกัน ไม่แนะนำให้ไปฟังสปอยพามเสริมอีกนิดหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้ธีมของ Jurassic Park มาทำเพลงให้ด้วยแล้วเว้ย น่าสนใจขึ้นมาแล้วแหละเซ่เอาตรงๆนะ คลิปนี้ทำเพื่อมาบ่นโดยเฉพาะเลย ใครที่อยากจะหาข้อมูลเนี่ยก็สามารถไปหาเพิ่มเติมได้ใน description เลยนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยหลังจากที่ได้ดูแล้ว ผมก็ขอพูดตรงๆเลยละกัน มันก็เฉยๆนะ ตัวซีรีส์นั้นมันมีความเป็นเด็กสูงมาก และไม่มีอะไรที่แปลกใหม่ หรือน่าตื่นเต้นเลยสักแต่เดียว นอกจากนั้นตัวซีรีส์มันยังออกแนวเด็กๆอีก คือผมก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับส่วนเรื่องสายพันธุ์หรือความแปลกใหม่ที่ตัวหนังได้ใส่มาเนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ก็น้อยนั่นแหละถ้าไม่นับไอ้ลูกแองกิโลที่ชื่อว่าปัมปี้บัมบี้อะไรนี่แหละ กับอีกตัวที่โคตรชอบก็คือพาราโซโรโลฟัสเรืองแสงไอ้สลัดผักเอ้ยเท่จังเลยครับท่านผู้ชม อีกทั้งตัวหนังก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือ นั่นแหละ ผมไม่ชอบมันอย่างแรงเลยทำไมต้องทำร้ายไดโนเสาร์ด้วยมันน่าทำร้ายตรงไหนดูดิ เฮ้ย สปอยก็ทำไมวะเนี่ยที่ทางบทของพวกตัวละครหลักเนี่ยมันก็ยังคงน่ารำมันจะเอาอะไรมากวะเนี่ยมันก็แค่หนังเด็กอะวะส่วนที่ผมชอบมากๆอีกอย่างในหนังเรื่องนี้ก็คือตัวโมเดลไดโนเสาร์นั่นเองครับคือมันมีความสมจริงแล้วก็มีแบบ detail รายละเอียดของ คือแบบทางผู้กำกับแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์เนี่ยแม่งโคตรโหดเลยนะครับนะทำซะแบบเนียนแบบ ผมนี่กราบแบบตีลังกา3ตลบเลยโอเค ไม่อยากจะพูดอะไรนะครับนะสำหรับเรื่องไอตัว CG โมเดลไดโนเสาร์เนี่ยเรียกเลยว่าเท่จัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าเว้ยและผมเนี่ยก็ขอให้คะแนนซีรีส์เรื่องนี้ไปที่ 6.78 เต็ม 10 คะแนนเลยละกันส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกัน See you together.